สวัสดีครับ ผมบ่าวมุกดาหารชายแดนโขงนะครับ มื้อนี้มาชุมชนโคกสุวรรณเนาะ มาวัดศรีสุวรรณมงคลนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเหตุการณ์จริงนะครับ ตอนนี้เนาะ สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งเพิ่นตกแต่ง รอสมโภชพระใหญ่เนาะ เบิ่งเอาพี่น้อง กำลังตกแต่งอย่างสวยงาม วันที่ 17 นะครับ เพิ่นสิสมโภชเนาะ วันที่ 18 ก็มีหมอลำเด้อพี่น้องเด้อ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ครับ เพิ่นเอามาพบงานนะครับ มีที่เดียวนะครับ เอามาในเมืองมุกดาหารเนาะ ก็คือบ้านโคกสุวรรณเฮา โดยความเข้มแข็งนะครับ จากชาวบ้านนะ พร้อมใจกัน สวยงามหลายครับ สวยงามมากๆ เลย เชิญชวนทุกท่านเด้อ ที่เห็นคลิปบ่าวมุกดาหารเนาะ ลงนี่ก็พากันมาร่วมงานสมโภชกันนะครับ แลงวันที่ 17 นะครับ มันก็สิสมโภชเนาะ มาฟังเทศน์ฟังธรรมกันนะครับ ตื่นเช้ามากก็ตักบาตรแล้วก็แล้วเนาะ แล้วก็มีงานกับวันที่ 18 นะครับ ตอนแลงหลังจากสมโภชแล้วนะครับ ที่วัดศรีสุวรรณมงคล อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร ด้วยความร่วมมือร่วมใจครับ จากพี่จากน้องชุมชนเฮาเนาะ เข้มแข็งหลาย เป็นชุมชนตัวอย่าง ใจเพิ่นใหญ่ท่อใจช้างพุ้นตั๊วนี่ ผู้อื่นเฮ็ดบ่ได้ <laughs> ชุมชนอื่นยังบ่กล้าเฮ็ด โคกสุวรรณเพิ่นเบิดบ้านนะครับ พร้อมใจกัน ซอยกันเฮ็ด ซอยกันสร้าง ซอยกันเอาหมอลำดังๆ มาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะ เชิญชวนทุกท่านนะครับ บ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ อยู่เขตใกล้ๆ มุกดาหารเฮานะครับ หรือจะเป็นสะหวันนะเขตนะครับ พี่น้องฝั่ง สปป.ลาวนะครับ แล้วก็หรืออยู่ตำบลจังหวัดใกล้เคียง FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ มาเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ ที่จอดรถก็กว้างขวางนะครับ บ่ต้องย้านว่าบ่มีหม่องจอดรถเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเตรียมไว้ให้อยู่เนาะ แล้วก็หม่องทำการแสดงก็กว้างนะครับผม อยู่หน้าชุมชนเลยนะครับ หาเตรียม โตกันไว้พี่น้อง พากันนอนเอาให้อิ่มๆจึงมาเบิ่งเนาะ หลังจากสงกรานต์เฮาเที่ยว สงน้ำกัน คาดว่าปีนี้คือสิเล่นน้ำอาจสิหนาวอยู่จักดอกเนาะเพิ่นว่ามีฝนเด้เริ่มจากมื้อนี้ไปเนาะฮอดวันที่14นะครับ คือสิบ่ตกห่ำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาดอกเพราะว่าเพิ่นกำหนดแค่ถึง14เนาะว่ามีฝนเนาะทางเขต มุกดาหารเฮาก็โดนพายุคือกันเนาะ หลายจังหวัดนะครับทั่วประเทศซำว่าเนาะ <laughs> ภาคเหนือก็มีนะครับ ทั้งแม่ครัวเพิ่นก็เตรียมอาหารการกินไว้ให้สำหรับผู้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะอยู่ทางพุ่นแหล้วครัวก็ดีทั้งหลังเนาะ นี่ก็รถ พี่น้องเขามาซอยกันเฮ็ดการเฮ็ดงานนี่แหละ อ้าวทางนั้นรถน้ำแข็งกำลังเข้ามาส่งน้ำแข็ง ไปพี่น้องรอเบิ่ง เพิ่นปลูก ฝ้ายปลูกหยังไว้เนาะ เครื่องสมโภช โอ้ดอกอันนี้ดอกธรรมชาติเด้ครับพี่น้องเนี่ย เรียกว่าดอกได้อื่นได้เนี่ย ดอกตะแบงนะต้นตะแบงคู่มือบ่ค่อยเห็นแล้วเนาะ บ่ค่อยเห็นต้นตะแบงแล้ว แต่ผมยังน้อยๆผมยังอันนั้นแล่นหับอยู่ <laughs> มันสิหมุนปิ่นลงมาเนาะมันหลุดลงมา โอ้เพิ่นได้มาจากไสคือหลายแท้เนาะ จนทั่วงานเลยมีแต่ดอกสะแบงนะครับ ต้นตะแบงภาษาลาวเนาะ แต่ภาษาไทยคือสะแมะสิออกเสียงว่าสะแบงนะครับ กว้างครับสถานที่ สมโภชนะครับ ทางผีก็แมนเนี่ยสมโภชพระใหญ่นะครับผม พระทันใจนะครับ องค์พระทันใจใหญ่สูงครับประมาณ ที่ได้อยู่8 เมตรบ่8 หรือ 9 เมตรนี่แหละเนาะ ความสูง นี่ก็ธรรมาสน์ให้พระเพิ่นมาแสดงธรรมนะครับ ก็เตรียมการไว้แล้ว แต่ยังบ่ได้จัดเข้าที่เนาะเอามาตั้งไว้เฉยๆ อีกมุมนี่ก็เป็นมุม เอ๊ะเพิ่นเฮ็ดห้องอันนี้เพิ่นเก็บอิหยังผมก็บ่ฮู้คือกันเนาะเก็บ พัดยศเนาะ น่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ แม่นๆพิพิธภัณฑ์ของ เจ้าอาวาสที่มรณะนะ เพิ่นมีพัดยศพัดหยังแล้วก็มีรูป พระผู้ มรณภาพไปเนาะ อันนี้ก็เตรียมการให้พระ นั่งเทศนากัน ใต้ฐานพระใหญ่ โอ้ ครับบ่าวหมูหันก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ เกินเวลามาหลายเติบเลยเนาะ สวัสดีครับผม